สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องหอมพองก็มาเย็บผ้านะคะ มาเย็บผ้าแล้วก็ตอนนี้คือเที่ยงแล้วเนาะน้องหอมพองก็แวะไปเอาของที่พี่สาวส่งมาให้นะคะ นี่ แล้วก็แวะมาซื้อพิซซ่าเพื่อที่จะกลับไปกินฉลองนะคะฉลองพิซซ่าฉลองขึ้นบ้านใหม่นะคะ แล้วก็จะไปซื้อ ไส้กรอกลูกชิ้นอีกนะคะ ไส้กรอกลูกชิ้นอยู่ที่ อะไรนะไผ่เวียงนะคะ เดี๋ยวค่อยทางกลับก็ค่อยแวะไปซื้อนะคะ ก็มาคนเดียว น้องไหมเงินก็มานะคะ แต่ว่า มาคนละคันเนาะเพราะว่าน้องพองต้องมาเอาของใช่ไหมคะ ก็บอกให้น้องไหมเงินขับมาอีกคันนึงนะคะ ก็กินข้าวกับน้องไหมเงินนี่แหละ แล้วก็พาน้องไหมเงินไปส่งที่บ้านคุณครูแล้วก็แวะมาเอาของ เอาของเสร็จก็แวะมาซื้อพิซซ่าแล้วก็ เดี๋ยวอีกแป๊บก็กลับไปก็จะไปซื้อไส้กรอกลูกชิ้นนะคะ ฉลองตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้ออะไรบ้าง รอลุ้นกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือรอพิซซ่าอยู่นะคะ พิซซ่าอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้แล้ว <laughs> อยู่ทางคลินิก เด็กๆ แล้วก็คลินิกอะไรนู่นนี่นั่นอะ เส้นทางนี้นะคะ จะเป็นเส้นทางเขาเปิดคลินิกหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ตรงนู้นมาถึงตรงหางนะคะ ถ้าไปทางนี้ใช่ไหมคะ ถ้าตรงไปก็จะไปเห็นที่ ประตูป่าแรงนะคะ ประตูป่าแรงนะคะ อธิบายไม่ค่อยเป็น โอเค ตอนนี้เรารอพิชชากันเลยนะคะ ร้านนี้ก็เปิดมานานแล้วเหมือนกันนะคะ ขายทุกอย่างค่ะก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กน้ำตก นะคะ นี่พวกอาหาร ของหวานข้าวหนมอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ ไอศครีมนะคะ นี่ ข้าวผัดข้าวมันไก่ข้าวขาหมูอะไรหมดไล่หมดนะคะ เครื่องดื่ม น้ำปั่นพิซซ่า หมดแล้ว นี่ได้หมดเลยนะคะ น้องพองสั่งพิซซ่านี้ พิซซ่าพิซซ่า
ค่ะตอนนี้พิซซ่าก็ได้แล้วนะคะ พิซซ่าก็ได้แล้ว แล้วก็น้องเขาก็ไปเย็บผ้ากลับมาแล้วเนาะตอนนี้ก็คือ3 โมงเอ้ย เย็นแล้วนะคะใกล้เย็นแล้ว โอ้แตงโม ก็จะไปซื้อไส้กรอกลูกชิ้นตรงที่ไผ่เวียงนะคะ ตอนแรกว่าจะไปซื้อที่ในเวียงก็ขี้เกียจไปแล้วนะคะ ไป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 กลับกลับก็ เพราะว่าไผ่เวียงมันก็เป็นทางกลับอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็จะไปแวะไปซื้อที่ไผ่เวียงก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับบ้านนะคะ จะไปซื้อลูกชิ้นกับไส้กรอกนะคะ น้องเหมยเงินยังไม่มานะคะ แกเก็บของอยู่ แต่ว่าน้องพองต้องรีบไปซื้อไส้กรอกก็ มาก่อนนะคะ เดี๋ยวก็มา อะไร มาเจอกันระหว่างทางนี่แหละ นี่นะคะ มาถึงที่หมู่บ้านไผ่เวียงแล้วนะคะ ไผ่เวียงไผ่เวียง นี่ป้ายตรงนี้ เป็นแม่ค้าที่รู้จักกันนะคะ แม่ค้าที่เขาไปขายที่ กันท่ายนะคะ คือเขาแซวน้องพองตลอดแหละ <laughs> เขาเป็นนางงามนางงามอ่ะ เขาไปขายทุกที่นะคะ ที่ในหมู่บ้านน้องพองเขาก็ไปขายเหมือนกันนะคะ นี่ถึงแล้วนี่นะคะบ้านตอนตรงนี้ นี่นะคะ ใส่ก็ลูกชิ้นเอสมี
เอาเป็นลวงน่ะ
อ๋อเอาเป็นทง ทงกับลูกชิ้นเอ
3 5
เอาสองถง
มีโลหนึ่งเย่
มีโลงแก
อ๋อ มีโลหนึ่ง
ใส่กอกเหรอ ใส่กอกสีแดง
ไส้กรอก หม่อมนี้เย่
เป็นมาส่งตลอด
อ๋อ
ลูกชิ้นเนอร์เหรอทงเหรอ
อันนี้3 5เหมือนกัน
เออลูกชิ้นเนอร์ทง เอาสามถุงอ่ะ
อ๋อ
ค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะ ก็เอาพิซซ่ามาให้แม่กินแล้วนะคะ แต่ว่าน้องพองยังไม่ได้กินนะคะ เดี๋ยวจะมากินให้ดู คือพิซซ่าตรงนี้คืออร่อยนะคะ
อร่อยมาก
เขามีหยิบเยอะหน่อยด้วย มันจะ นี่ อันนี้คือ 12,000 จัดนะคะ ก็แผ่นใหญ่กว่าที่น้องพองไปซื้อตอนที่ 5,000 จัดนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมดูว่ามันจะเหมือนกันไหมนะคะ รสชาติจะเหมือนกันไหมนะคะ อร่อย แล้วก็ เมื่อกี้พี่สาวส่งของมาให้นะคะ แม่เอาไปให้พ่อดูว่าพ่อชอบไหมนะคะ <laughs> มันเปรี้ยวๆนะคะ อร่อย ซื้อไว้นานมันก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวกินพิซซ่าเสร็จก็จะไป ล้างลูกชิ้นแล้วก็เสบเอาไม้เสียบลูกชิ้นไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะย่างกินแล้วนะคะ ย่างกินตอนเย็นนี้เลยนะคะ จะได้สว่างๆเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปล้างลูกชิ้นก่อนนะคะ คือน้องพองไปซื้อไส้กรอกมันไม่มีเนาะ เพราะว่าเขายังไม่มาส่งนะคะ ก็น้องพองต้องรีบกลับแล้วนะคะ รอไม่ได้ก็เลยซื้อลูกชิ้นมา3ถุง3โลนะคะ เดี๋ยวก็จะไปล้างแล้วก็มากินฉลองกันเลยค่ะ แต่ ฉลองไว้ตอนนี้แต่ว่าถ้าเงินเดือนใน YouTube ออกก็จะทำบุญที่ห้องครัวใหม่อีกนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะล้างลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นหมู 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 3ถุง ลูกชิ้นแบบนี้อร่อยนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่เคยกิน เดี๋ยวมีดมาก่อนมีด
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะหั่นลูกชิ้นก่อนนะคะ หั่นออกครึ่งๆนะคะ แล้วก็เสียบ แบบนี้นะคะ
มาตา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 
<laughs> 5 อัน 5 อัน นะคะ ก็จะเสียบแบบนี้เพราะว่าเด็กๆก็เยอะเนาะ เดี๋ยวจะไม่ทั่วๆเนาะ เดี๋ยวจะพี่ๆน้องๆเราไม่ได้กินเยอะเนาะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ <laughs> เพราะน้องพองก็ซื้อมาแค่3ถุงเองเนาะ นี่แม่ก็จะมาช่วยเสพนะคะ น้องพองก็จะหั่นลูกชิ้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราหั่นลูกชิ้นกันเลยนะคะ
นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือเสร็จลูกชิ้นเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็รอให้พริกมันสุกก็จะย่างแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือต้มพริกไว้อยู่นะคะ เพื่อทำน้ำจิ้มมันเนาะ เดี๋ยวเก็บข้าวของตรงนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นพริกนะคะ พริกแห้งนะคะ นี่ เดี๋ยวก็ถ้าพริกมันเริ่มได้แล้วก็จะเอาไปปั่นนะคะ ก็จะใส่ชูรส เกลือ มะนาว แล้วก็น้ำตาลนะคะ เครื่องมีแค่นี้นะคะ บอกไว้ก่อน <laughs> เพราะตอนทำคงไม่ได้ถ่าย เพราะว่าแบตน้อง Homphoung หมดแล้ว เดี๋ยวจะไปชาร์จแบตก่อนนะคะ โอเค นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือมืดแล้วเนาะ ไฟก็เริ่มติดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะย่างแล้ว นี่ นี่นะคะ ลูกชิ้นของเราเยอะมาก พริกแม่ทำให้อยู่นะคะ ต้องช่วยๆ กันเพราะว่ามันมืดแล้วนะคะ น้องพองก็เพิ่งไปเย็บผ้ากลับมาเองนะคะ
มาแล้ว จีนลูกจีนก็ ขืนนั้นมา ขืนนั้นมา ตาจีอยู่ ตาจีไง เงินมาของยิ่งติดมาเด้อ เอามาจีถังนะ
ไอ้นางบ่ได้นางไง
เฮ้ย โกกินนี่
เทไหน
ขืนมื้อสิ้นไหนตั้งชินชินตะโล
ขืนอยู่ก็ว่า
ขืนอยู่ก็ ขืนอยู่ก็
ขืนจินวะ
ไหนจะขืนจินวะ
ไหนจะขืนจิน มื้อสิ้นขืนอยู่
เฮ้ย ตัวสังน่ะนี่
ตัวอะไรเอ้ย
เรามาขืนนั้นมา มาขืนนั้นมา
มาขืนนั้นมา ขืนนั้นมา
นายงเจือขึ้นเหมือนมึงอย่างวะนั่งนะ เปิ้นได้เฮ็ดจังนั้นเนี่ยวะ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เปิ้นได้บู๊
เดี๋ยวคือเนาะ 80 80 ไป
นี่มืดมากเลยนะคะ ต้องเอาไฟฉายที่พี่ FC เขาส่งมาให้นะคะ
นี่ก็
โอ้
โอ้ อร่อยจริงๆ เลยจ้ะ
ไหม้หมดเลยนะคะ
มันเป็นอะไรแบบนี้อะฮะ
ไฟมันแฮง เออ ไฟมันแฮง เออ
นั่งอันไหนมึงใส่เตรียมนะลูก
ใจอะ ต้องเอาขึ้นสูงหน่อยนิดนึง
มาโอนเนี่ยแน่
แน่ เอาในตังขึ้นเนาะ เอาในตังขึ้น แน่ มึงมาตังเนาะ แน่ ในตังอะ
แน่ แน่ มีอันไงจ้ะ
มาจุเอานั่นจุตังขึ้นแน่เนาะ
อันไหนมีอันหนึ่งกันแน่ ไอ้เป็นหวยกันน่ะ ไม่ใช่ไหม
เจ้าอย่าตังขึ้นแน่
ค่ะ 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 เขินมา พอทันก็ อันมันแสงไฟลงๆ ดูโมไต่ด้วยนะ
ไว้จีนเอาไว้
นี่นะคะ เราก็จะย่างๆ กินๆ นะคะ ไฟก็ไม่สว่าง ไม่ค่อยสว่าง
ตอนนี้จีนค่ะจีกะ
เขียนโม่
ปากกาอยู่ไหนมั้ย ปากกาไหนอะ ลำลากันหายห้องเลย
ขนาดเขาก็เป็นขนาดมันแค่นี้เกินเลยนะ
ปลาไหลมา
ก็แต่กลางค่ำกันมาตั้งมัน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 
ไม่หายอ่ะ
ไม่ หายเออ ใครหายรู้
คิดถึงว่าเราเหมือนยังขาท้ายกัน
เออ เออ มันขนาดนี้ก็ยาวะ
พูดอะ
อ่ะ
หลายโลอ่ะ หลายโลอ่ะ
3 โลไง มาเลย
3 โล เรากลับแล้วสิตัว
มาเลย มาเลย มาเลย
เอาลูก
กะลำซอย
3 โลก้อยได้ไหนมันจะรุ่นนั่น
3 โลนะนี่
3 โลฝาครึ่งเอง
นั่นนะ
3 โลครึ่ง เออ 3 โลครึ่ง เออ
ไหมอ่ะ ไหมอ่ะ เงิน
มาชมมาชมอะไรมา
เออ เสียดายเนื้อปลาอย่างเนี่ย อันที่ฉันอะไรเขาเหียยังจีน
มะนาวหมูกระทะ
หมูกระทะก็เนาะ
มันบอกการอะไรเนี่ยไหน
น้ำจิ้มก็มี
ได้เลยดิ
ในก็อยู่ท้อง 10 นาที
สีใหม่ สีใหม่
กาเลย กาน้ำเดียวเหรอ เมื่อฟูก็เขากันไปละ
มันอยู่กับ อ๋อ มันอยู่โลกเห็นออนไลน์ว่าไง
มา ต้องไหนมาว่า เฮีย ชาวเลนี่
ต้องอีซีนนนะ
ไอ้เก่งนวดเขา เก่งนวดก็
เก่งนวดก็อยู่จอมยิงเปิ้นนะเขาตั้งอีซีนนก็ตัวสองก็อยู่จอม
ก็จะ ไอ้ป๊อก ไอ้นี่ อีนวล
เมื่อกันก็ไปแล้ว
ฮะ ใครอะ อันว่าออนไลน์เขียนเด็กเปิ้นหาของอยู่ เปิ้นหาตี้นอน เปิ้นหาตี้กินก็เดียวนะ
นี่ชื่อเหมือนกันอยู่ด้วย
ไม่ดูอะ ไม่ดูว่ากะเหตุจ้ำด้วยเลินสองเลินได้เลยว่าใครหัวเปิ้นหาด้วยสารจีก่อนเนาะ
เดี๋ยวจะมาใส่เนอะ
ก็อันก้นใจต้องไม่ยิ่งเปิ้นไหนนอนตีใดกันไหน เปิ้นไหนนอนกดตี
น้ำหูยังอ่ะ
ฮะ
มาแล้ววันเนี้ย ประกันมีเขาบอกประกัน
อยากไป
ของไอ้พี่ ไอ้พี่ก็ยก เต็มว่าถึงกันเลย นี่นะคะ ก็จะย่างๆ กินๆ เลย วันนี้นะคะ น้อง Homphoung ไม่รู้ว่าที่คนในหมู่บ้านเขาก็ทำของกินกินเหมือนกัน ถ้ารู้ก็คงจะไม่ทำวันนี้เนาะ <laughs> ถ้ารู้ก็จะไม่ทำวันนี้นะคะ เพราะว่าคนเขาไปกินที่นู่นมัน
วันนี้ขึ้นบ้านใหม่
ใช่ค่ะ ขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นบ้านใหม่
เพราะว่าพี่ๆ น้องๆ เราก็ไปกินที่นู่นหมดแล้วนะคะ ก็เหลือแต่พี่ๆ น้องๆ เราแค่นี้นะคะ จินฮะ นู่นดูแต่ มีลำโพงเขาอะ เขาอยากตั้งจินจินมาหมูลูก
มันไก่
มาเลย มาเลย
เอาลงมากินแล้วเดี๋ยวได้แล้ว
พริกก็มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นน้องชาย
มีแต่ร้านอ่ะ
น้องชายก็ได้ คุณยาย แม่เอาโต๊ะมาวางแล้วนะคะ
ขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นบ้านใหม่ ฟูมือไอ้มังคลา
โอ้ ในคันใหม่กิน
เออ เอาป่าร้อยมาบ้างเลยเนาะ
จิ้ม น้ำจิ้ม นี่ น่าอร่อยมาก มาแล้ว บนห้องตั้งวันอ่ะเนี่ย ยายโอเป็นนางเอกคือชื่อกำห้องนะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาไป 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 ถ่ายอะ
ไฟมันเต็ม ไฟมันเต็ม
เอาบุญหมอนให้หน่อย ไฟบุญก็ตื่นเลยลูก เดี๋ยวนะ จิ้มหูเลย
เกิดจางจะหมอมีเออ
เอาหน่อยนะเกิด
เอ้ย เอาหมูน้ำหวานให้นะ ไฟแห้งแล้วเลย
อร่อยมาก
เขากินขนมเอิญไข่เอาอีก เอาแน่ เอาแน่
หมด รอห้องกันเนี่ย อุ้ย เยอะจ้ะ เดี๋ยวเสียตายเสียบอดใส่เท่านั้น
โอ้
ก็จะหาดังละคือ
มาจากไหน อยู่แค่ถึงได้เนาะ
เผ็ดมากพริกก็เผ็ด
มันได้นะ
ร้อนก็ร้อนไฟก็ไม่มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันใช่ผู้ที่คนในตัวว่านะ ไม่ อายุได้
สูงไหนอ่ะ
น้ำสูงก็ไฟมันแห้งอยู่มันเลยเจอกินอยู่ โอ้就是个还不那小人生了呢。
อ่าทางสูงไหน
สูงไหนอ่ะ
เออสูงไหน
กินอ่ะ
กินเนาะ
กินเหอะไหนเหอะอะไรอะไรยุ่งมายุ่งมาแขมดีอะไรยุ่งต้องไว้ยุ่งก็แขมเถอะอะไรไหนแมวไหนละยุ่งยุ่งเบี้ยยุ่งมาใหม่อะไร
อ๋อร้อน
ก็เขาก็กินข้าวมันไก่อยู่เวลามานะจ๊ะที่กินยาวอ่ะที่ไทยกัน
มาโอเค
มาแม่มาลูกกินมา
มาแม่บ้าง
มาแล้วเขาทำไม่ดียังไงนะ
เฮ้ยนั้นช้ามันนั้น
โน่น ไอ้นู่นอ่ะ
น่ากลัวลงขนาดนี้
พริกเผ็ดพริกเผ็ด
ป้องอยู่ตรงเขา
เป็นจุงพวกคอกว่ะ
จึงออกคอก
มีมาลากันเหรอเนาะ
มาลาก็คือเขา
พ่อกระสือไหนไหนอีจำพ่อกระสือลูกชิ้นนี่ไหนมาอยู่ของพ่อ
ก็เขาตามมาชงก็จะเมค่ะกันเขามาชงเดินจ้ะอีผู้หญิงไทยกันน่ะตอนนี้เราก็กินลูกชิ้นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเก็บกวาดล้างจาน เรียบร้อยหมดแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนนะคะกลับมายังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ ก็ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมากินเยอะเนาะเพราะว่าเขาก็ไปกินที่ข้างล่างนะคะ ห่างบ้านเพราะว่าเขาก็ทำของกินเหมือนกันน้องพอไม่รู้นะคะก็เลยทำวันนี้เนาะก็ไม่มีคนมากินเยอะ ก็มีพี่ๆน้องๆน้องของเงินพี่ทิพย์ หลานคุณย่าคุณยายเขามากินอยู่นะคะนิดๆหน่อยๆเนาะแต่ก็มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่ากับตอนนั้นเนาะ ก็ น้องพองก็ได้ขึ้นบ้านใหม่เลี้ยงฉลองลูกชิ้นปิ้งนะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะเดี๋ยวก็ถ้า อีกประมาณ 2-3 วันเนาะก็จะทำบุญที่บ้านใหม่อีกนะคะก็จะทำบุญที่บ้านใหม่อีกก่อนนะ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้อง Homphoung ด้วยนะคะคอยเป็นกำลังใจให้น้อง Homphoung ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ